ประวัติหลวงพ่อขันอินทปัญโยวัดนกกระจาบ ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำเดือนแปดปีวอก ที่ตำบลวัดยม อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาชื่อนายชื่น มารดาชื่อนางส่วนคงสุขี เป็นบุตรชายคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมดสี่คน ในปีที่เด็กชายขันถือกำเนิด ครอบครัวมีฐานะดีขึ้น ทำกิจการงานประสบผลสำเร็จ ทำให้บิดามารดารักใคร่เอ็นดูบุตรชายคนโตยิ่งนัก เมื่ออายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์ ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ที่วัดวังตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า โดยมีพระพุทธวิหารโสพล เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ส่วนนามพระอุปัชฌาย์นั้น ไม่ทราบแน่ชัด ท่านได้รับฉายาว่า อินทปัญโย ท่านได้ออกธุดงค์ปฏิบัติธรรม ศึกษาเพิ่มเติมจากพระธุดงค์ที่อยู่ในป่าลึก เมื่อท่านเดินทางกลับ ปรากฏว่าวัดญาณเสนว่างสมภาร ชาวบ้านพร้อมใจกันนิมนต์ให้ท่านเป็นสมภารได้สามพรรษา ท่านจึงได้ย้ายมาอยู่จำพรรษาที่วัดนกกระจาบ และที่วัดนกกระจาบนี้เอง ชื่อเสียงของท่านโด่งดังกระจรกระจายไปทั่ว การปฏิบัติและปฏิปทาของท่าน น่าเลื่อมใส เคร่งในพระธรรมวินัย ไม่สะสมทรัพย์สมบัติ ยึดสันโดษ หลวงพ่อขัน ได้มีโอกาสไปกราบและขอฝากตัวเป็นศิษย์ กับหลวงพ่ออ่ำวัดวงคอง และยังเป็นศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า จนมีโอกาสได้รู้จักและคุ้นเคย กับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นอย่างดี ในฐานะ ศิษย์ร่วมสำนักเดียวกัน หลวงพ่อขัน เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียง ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ใครได้สักยันต์ด้วย และทำตามข้อกำหนด จะมีแต่ปลอดภัยแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน จนได้รับการกล่าวขานว่า ใครที่สักยันต์และบูชาเหรียญของหลวงพ่อขัน จะถูกฟันถูกตีก็ไม่ต้องกลัว คำเล่าลือนั้น ทำให้เป็นที่นิยมไปสักยันต์บ้าง ลงกระหม่อมบ้าง ครั้งหนึ่ง ลูกศิษย์ของหลวงพ่อขัน ถูกนักเลงถิ่นอื่นดักทำร้ายทุบตี แต่ปรากฏว่า ตีเท่าไหร่ก็ไม่แตก ไม่เจ็บ ไม่บอบช้ำ สร้างความประหลาดใจให้กับนักเลงถิ่นอื่นเป็นอย่างยิ่ง เหตุการณ์ครั้งนั้น ทำให้ลูกศิษย์ของหลวงพ่อขัน นิยมให้หลวงพ่อสักยันต์บ้าง ลงกระหม่อมบ้าง ปรากฏในทางคงกระพันชาตรีเป็นเยี่ยม ยันที่ขึ้นชื่อของท่านคือ ยันบุตรลบ หรือพระมงกุฎกับพระลบ ที่เป็นลูกของพระราม เป็นยันที่มีอานุภาพมาก ข่มยันหลายๆยัน หนุมานที่ว่าแน่ๆ ไม่เคยพลาดท่าแพ้ใครง่ายๆยังต้องพ่ายสองกุมารถึงสามครั้งสามครา วัตถุมงคลของท่านมีหลายชนิด เช่น เชือกคาดเอว เสื้อยัน ผ้ายัน ส่วนของพระเครื่องที่นิยมเล่นคือ เหรียญเสมาหูเชื่อม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มีเนื้อเงิน และเนื้อทองแดง เหรียญหล่อก้นแมลงสาบ เนื้อสำริดเป็นต้น สำหรับลูกศิษย์ของหลวงพ่อขันนั้นมีอยู่หลายองค์ ศิษย์เอกก็จะมีหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ และหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อม ซึ่งเป็นพระเกจิน้ำดี ที่รู้จักและเป็นที่รักและเคารพศรัทธา ของคนกรุงเก่าอยุธยาเป็นอย่างมาก หลวงพ่อขัน ท่านเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วไป จนกระทั่งเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ท่านได้มรณภาพลงอย่างสงบ ด้วยสติสัมปชัญญะที่ครบสมบูรณ์ สิริอายุได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ห้าสิบเอ็ด พรรษา